ในเรื่องของ harrypotter ทำไมถึงต้องมีกองทัพดัมเบิลดอร์และมีใครอยู่ในกองทัพนี้บ้างค่ะ Dumbledore Army หรือว่ากองทัพดัมเบิลดอร์ก่อตั้งขึ้นโดยแนวคิดของเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ว่าอยากให้ harrypotter เป็นครูสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดภาคปฏิบัติโดยโครงการนี้ก่อตั้งขึ้นในภาพยนตร์ harrypotter กับภาคีนกฟีนิกซ์เพื่อให้สมาชิกที่เรียกตนเองว่ากอดอร่วมกันเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ไม่เคยได้เรียนอย่างเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นักหลังจากที่โดเลสอัมบริดเข้ามาควบคุมวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดค่ะกองทัพดัมเบิลดอร์เริ่มก่อตั้งครั้งแรกณร้านหัวหมูหมู่บ้านฮอกมีดโดยจินนี่วิสลีย์เป็นคนเสนอชื่อและได้ใช้อักษรย่อว่า DA หรือว่ากอดอเพื่อเป็นการรักษาความลับค่ะโดยมีจำนวนสมาชิกแรกเริ่มถึง 28 คนใน harrypotter กับภาคีนกฟีนิกซ์มี 3 คนที่มองเห็นเทรสซอได้และมีอย่างน้อย 8 คนที่สามารถเสกคาถาผู้พิทักษ์ได้ต่อมาค่ะมีสมาชิกเพิ่มเป็น 29 รายอย่างไรค่ะกองทัพดัมเบิลดอร์ต้องยุติบทบาทลงเมื่อมาริเอตาเอ็ดได้นำความลับของกองทัพไปบอกกับอัมบริดภายหลังค่ะมาริเอตาก็ได้คำสาปที่ปรากฏเป็นคำว่าปากบอนบนแก้มของเธอซึ่งเป็นคำสาปที่เฮอร์ไมโอนี่นั้นเสกไว้ลงโทษคนที่นำความลับของกองทัพไปบอกผู้อื่นค่ะแม้แฮร์รี่รอนและเฮอร์ไมโอนี่จะไม่ได้เรียนต่อในปีที่ 7 กองทัพดัมเบิลดอร์ก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในเล่มสุดท้ายภายใต้การนำของเนวิลลองบอทอมมีจุดประสงค์เพื่อสอนคาถาและต่อต้านการปกครองฮอกวอตส์โดยเหล่าของผู้เสพความตายค่ะ